มาในนามอปพสและภาคประชาชน ผมโอภาสศรีจริงเจริญชัย ก็มาร่วมทุกครั้ง มาร่วมเพื่อต้องการความถูกต้องและสิ่งที่เป็นพระราชบัญญัติที่ไม่ใช่ของชาวพุทธของอิสลามเนี่ยมันมายิ่งใหญ่ในเมืองไทยได้ยังไงผมงงมากเลยนะ พวกคุณไม่มีสมองกันหรือไงฮะ ไม่ได้มองไม่ได้ดูเลยว่าเขามาทำถึงขนาดนี้ เก็บเงินฮาลาลไม่เสียภาษี แล้วยังกล้าพูด ใหญ่พูดโตอวดดีซะด้วยแล้วมาทำให้ว่าเรานี่ไม่แคร์ใคร เราภาคประชาชนทุกคน เราจะต้องปลุกให้ประชาชนคนไทยตื่นขึ้นให้ได้ และจะต้องทลายไอ้พระราชบัญญัติฮัจญ์4ฉบับฮาลาล ธนาคารอิสลาม พวกนี้นะเราต้องเอาลงให้ภายในปีนี้ฮะขอให้ประชาชน ทุกภาคส่วนแห่งประเทศไทย ดูร่วมมือร่วมใจ ปลุกจิตสำนึกของท่านเองด้วย ข้าราชการทุกคนท่านกินภาษี ของแผ่นดินคนไทยที่มีรูปในหลวงแต่ท่านไปซื่อสัตย์กับพระราชบัญญัติฮัจญ์ 3-4 ฉบับผมไม่เข้าใจว่าท่านมีความคิด ผมไม่เข้าใจท่านมีความคิดอะไรในสมองท่าน มีอะไรไปอยู่เป็นจุกอยู่ครับผมไม่เข้าใจฮะ ผมได้ฉุนมานานแล้ว แค้นมานานแล้ว วันนี้นะต้องระเบิดและต้องชะให้อยู่เลย เราต้องไปทุกกระทรวงทุกหน่วยงานที่เป็นภาครัฐไม่ว่า จะเป็น กองทัพ ไม่ว่าอะไรแล้วแต่
สื่อเชิญได้เลยครับ
ถ้าเป็นเกี่ยวกับประชาชนท่านต้องรับรู้นะด้วยอปพสของเราเพราะเรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกคนที่มานี่นะอายุไม่ใช่น้อยแล้ว แล้วมาทุกภาคส่วนนะทุกภาคใต้ใต้สุดเหนือสุดอีสาน ภาคตะวันออก มีทุกภาค เราลงทุนกันเองทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่มีใครจัดตั้งนะสืบได้เลยเงินทองฟักเองทั้งนั้นบางคนมาทีนึง 6-7 พันบาท นั่งเครื่องมาจากใต้อย่างนี้ จากอีสานมั่ง จากเหนือมั่ง นะ เราจะทลายท่านอิสลามทิ้งให้ได้ ผมจะทลายคุณ